สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลา The Rich รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ ยิ่งดูยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งรวยครับ พบกับผมทรงพันธ์พุกจินดาครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ เวลา หกโมงเช้านี้นะครับ ทางไทยวิชั่นชาแนลช่อง หนึ่งสามแปด และสำหรับผู้ชมที่ไม่สามารถรับชมได้ทันนะครับ ก็สามารถติดตามต่อได้ที่ทาง เจ เจ Channel นะครับ ช่อง หนึ่งสามหก ครับ เวลา สิบโมงสิบสองนาทีครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะนำคุณผู้ชมไปติดตามการจับเข่าคุยกันกับ สาม องค์กรยักษ์ใหญ่ในโซเชียลมีเดียนะครับ ระดับโลกนั่นก็คือ Facebook Google และ ไลน์ นะครับ ที่จะมาแนะถึงวิธีเริ่มต้นทำธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะมีร้านค้าเป็นของตัวเอง ที่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับ เพียงแต่สร้างตัวตนในโซเชียลมีเดียก็สามารถทำธุรกิจมีร้านค้าเป็นของตัวเองได้แล้วนะครับ ไปติดตามรับชมต่อในตอนที่สองกันได้เลยครับ
ของ ไลน์ เข้าใจนิดหน่อยของ Google อยากให้แต่ละท่านลองอธิบายให้เห็นภาพรวมเพิ่มขึ้นก็ได้ครับว่า ในแต่ละแพลตฟอร์มของตัวเองมี tools อะไรบ้างที่เฮ้ยมันตัวนี้อยากแนะนำเลยเอามาลองใช้กันดูนะครับวันนี้เดี๋ยวขอสลับบ้าง เมื่อกี้เราเริ่มด้วย Facebook แล้วเดี๋ยวเราขอเริ่มด้วย Google บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วย ไลน์ ต่อนะครับขอทางคุณนิ้งก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็จริงๆ คล้ายๆกับที่คุณจินเล่าว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น mobile first เนาะคนเข้าอินเทอร์เน็ตมาจาก mobile เป็นหลักนะคะ ก็เราก็เลยคิดว่าด้วยความที่โลกเปลี่ยนไปแบบนี้ ด้วยตัวเลขที่ทางนิ้งมองเห็นนะคะจาก research ที่ทำมาเนี่ยปลายปีที่แล้วเนี่ยมีคนใช้สมาร์ทโฟนประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะคะตอนนี้มันเกินแล้วแน่ๆแหละ แล้วก็คนเนี่ยเชื่อไหมคะว่านั่งดูมือถือประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อวันต่อหนึ่งคนนะคะคือการการที่คนอยู่บนมือถือเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมากๆ ใครมีไม่ทราบว่าในห้องนี้เป็นหรือเปล่านะคะเรามีคำศัพท์คำหนึ่งที่ถูกบัญญัติขึ้นมาอยู่บนวิกิพีเดียแล้วนะคะก็คือคำว่า nomophobia คือการกลัวเวลาไม่มีโทรศัพท์เป็นไหมคะเราออกจากบ้าน
มีใครเป็นโรคนี้ไหมครับขับรถกลับบ้านทันทีที่ลืมมือถือ
เป็นไหม เราเราออกจากบ้านใช่ไหมคะแล้วแล้วเราลืมโทรศัพท์เราจะรู้สึกว่าวันนี้เราต้องแบบ miss อะไรบางอย่างเราต้องวิ่งกลับไปเอานะคะคือคนเนี่ยติดมือถือมากๆการที่คนเนี่ยใช้ชีวิตบนมือถือเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุเกิดปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งทาง Google เนี่ยเราใช้คำว่า micro moment นะคะ micro moment ก็คือว่า moment ที่เราต้องการอยากซื้ออยากดูอยากซื้ออยากทำอยากรู้นะคะหรือว่าอยากที่จะ ไปที่ไหนก็ตามเนี่ย มันเกิดขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อวัน คือเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะคะ เกิดขึ้นบ่อยมากๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนักการตลาดเนี่ยต้องทำยังไง แปลว่าเราต้องทำงานเยอะขึ้นมากเลยนะ สมัยก่อนนึกสภาพ consumer journey ทั่วไปใช่ไหมคะ เรานั่งอยู่ที่บ้าน ดูทีวี มีรายการขายสินค้า ดูเสร็จปั๊บ เดินไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า มันง่ายๆอย่างนั้น แต่ตอนนี้เนี่ยมีมือถือ วันนี้รู้รู้สึกอะไรปั๊บ รู้สึกว่า อุ๊ย ฉันอยากกินอาหารกลางวันแถวๆนี้มีร้านอะไรบ้าง กดมือถือดูนะคะ
อืม
มีเห็นป้ายโฆษณาแล้วก็มีคอนเสิร์ตอันไหนใหม่มา อยากที่จะรู้ว่า เอ๊ะ ตั๋วคอนเสิร์ตราคาเท่าไหร่กดดู คือความต้องการของผู้บริโภคเกิดขึ้นนะคะ เป็นร้อยๆ ครั้งต่อวัน ทำยังไงล่ะ ที่เราจะไป capture นะคะ ลูกค้าในเวลาที่ถูกต้องที่เป็นร้อยๆ ครั้งต่อวันนั้นนะคะคำถามของมิ้นคือว่าแล้วแล้วแล้วทางเราเนี่ยพัฒนา tools พัฒนาพัฒนา
เครื่องมืออะไรครับ
product อะไรที่จะมาจับตรงนี้ใช่ไหมคะวิสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาก็คือว่า Google เนี่ย tools ของเราทุกตัวเนี่ยเราจะเรียกว่าเราสามารถที่จะจับความต้องการที่เป็น real time intent ได้
อืม
นะคะ real time intent คือว่าสมัยก่อนนึกสภาพว่าการทำการตลาดเนี่ยเวลาที่เรา target ลูกค้าใช่ไหมคะเราก็ target ตาม demographic คือเรา target ว่าโอเคนะ ฉันจะขายของสำหรับเด็ก ฉันก็จะ target คนที่เป็นแม่ คนที่อยู่ในครอบครัวที่มีเด็กนะคะแล้วแล้วคนพวกนี้ก็จะได้มาเห็นโฆษณาของฉันก็จะซื้อของไป แต่สมัยนี้นะคะ เราทำ research ออกมาปรากฏว่าจริงๆ แล้วเนี่ยคนที่ซื้อของที่เป็นของสำหรับเด็กเนี่ยมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ในบ้านไม่มีเด็ก แปลว่าอะไร แปลคนพวกนี้อาจจะเป็นคนคนคนหนึ่งที่อยากใช้แชมพูเด็กเพราะว่าแพ้แชมพูปกติใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราจะไปแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาเป็นใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย tools ของ Google เนี่ยที่เราบอกว่าพัฒนามาก็คือว่าทุกคนเนี่ยใช้มือถือตลอดเวลาเขาเขาบอก intention เราตลอดเวลาว่าเฮ้ยตอนนี้เขากำลังหาอะไรอยู่ แล้วเราก็ไปจับมาว่าอ๋อเขากำลังผู้ชายคนนี้ที่ที่บ้านไม่มีเด็กเนี่ยจริงๆตอนนี้กำลังหาสินค้าสำหรับสำหรับเด็กกำลังอ่าน article เกี่ยวกับสินค้าเด็กอยู่ เราสามารถจับความต้องการตรงนั้นได้ แล้วเราก็จะสามารถ target เขาได้แบบแบบ real time intent ก็คือเขากำลังมีความต้องการนี้ โฆษณาของเราสามารถที่จะไปไปโผล่ตรงนั้นได้นะคะอันนี้นิ้งเล่าให้ฟังในเรื่องในเรื่องที่ว่าการที่มือถือมีบทบาทสำหรับเราทำให้เกิด micro moment ทำให้เกิดการต้องการความต้องการที่เกิดขึ้นตลอดเวลาทำให้ tools ของเราต้องพัฒนาเพื่อไปจับความต้องการของเขาได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้น
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงทุกคนจะได้เข้าใจในเชิงที่ไปประยุกต์ใช้ได้ในในเชิงของ Micro Moment เนี่ยถ้ามันเป็นเป็น Product หรือเป็นสื่อของการโฆษณาของ Google ก็มีทั้งส่วนของ Search มีส่วนของตัววิดีโอ ใช่ไหมใน YouTube มีส่วนของ จี ดี เอ็น ที่เป็นพวกแบนเนอร์นะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้ง สาม ส่วน
ใช่
แต่ว่าการไปประยุกต์ใช้ในแต่ละส่วนเนี่ย I want to learn คือฉันอยากเรียนรู้ ฉันก็เข้า YouTube I want to know ฉันก็ search ทีนี้ถ้า I want to chat ขอเป็นทางไลน์บ้างนะครับเชิญเชิญพี่แดนพี่ไลน์นี้มีมี product เพียบต้องบอกเพียบ
เรามีเวลาไม่เยอะนะไม่งั้นคงสามทุ่ม
ครับ ไม่งั้นพี่ไลน์อย่างเดียวก็สามชั่วโมงแล้วครับถ้าไลน์
ก็ผมบีบเข้าเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ซึ่งมันจะมีอยู่สองมุม มุมในแง่ของการเป็น entrepreneur หรือว่า เอส เอ็ม อี หรือเป็น individual ก็ตาม
อืม
นะซึ่งปัจจุบันนี้มีคนที่พอรู้ว่าตัวเองมี skill หรือมี passion บางอย่าง
อืม
บางคนแค่สะสมของมา ห้า ปีก็เฮ้ยเขาขายได้ก็เริ่มมีตัวตนใช่ไหมแล้วกันนะครับ ซึ่งจะถามว่าเป็น เอส เอ็ม อี ไหมผมว่าก็ยังไม่ใช่ แต่การมีตัวตนของเขาว่าเขาเป็นคนเก็บสะสมแบบนี้ เป็นคนผู้รู้ แล้วก็ขายของได้เนี่ยบางทีหนึ่งใน choice ที่เราเห็นของของเราเองเนี่ยนะครับ ก็จะเขาก็จะจะเลือกใช้ tool ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Line Ad
ไลน์แอดครับ
Line Ad เนี่ยก็คือ Ad Sign เนี่ยนะครับจริงๆมันคือ tool สำหรับ เอส เอ็ม อี
อืม
และ Celebrity ก็ใช้ได้
เซเลบด้วย
Celeb เลยครับ จะเป็นดาราจะเป็นนักฟุตบอลอะไรเนี่ยก็สามารถมีได้
สร้างฐานแฟนคลับนี้เลย
ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจากที่เขามีธุรกิจเล็กเขาเกิดขยายตัวขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของ
ครับ
official account สามสองสามคำที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มของการที่เรียกว่ามันเลยจุดของการทำ awareness ของของสินค้าของท่าน ซึ่งผมเชื่อว่าทั้งสาม tools เนี่ยไม่ว่า consumer จะเลือก channel ไหนเนี่ยทุกคนก็มี tool ในการทำ awareness อยู่แล้วทางเราก็มีนะครับ เราก็ทำผ่าน ไลน์ ที วี บ้างทำผ่านอะไรไป
ครับ
ทีนี้สมมุติว่าเลย stage การนั่นแล้วก็จะเริ่มมา กลุ่ม consumer ของเรา customer ของเรา
ครับ
ขอให้นึกภาพอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันว่าสมมุติว่าเราอยากจะชวนคนเข้ามาให้รับรู้การสื่อสารของเรานะครับ ก็จะชักชวนคนเข้ามา ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยสติ๊กเกอร์ก็กลายเป็นตัว tools ตัวแรกของบริษัทหลายๆบริษัทนะครับ ที่เป็นวิธีการ incentive ให้
โหลดฟรี
คนเนี่ย โหลดฟรีแล้วก็เข้ามาเป็น member ของ
เครือ ข่าย
official account เครือข่ายนะครับ
ครับ
เพื่ออะไรจริงๆแล้วเพื่อว่าสิ่งที่เขาจะสื่อสารกับคุณเนี่ยคุณสมมติคุณคือ consumer เนี่ยนะครับแล้วผมเป็นเจ้าของ official account นั้น ก็คือผมพูดในสิ่งที่ทุกคนต้องการจะฟังอยู่แล้ว เพราะการที่คุณมาเป็น member official account สมมติผมขายขายน้ำก็ได้นะครับ สมมติผมขายน้ำขวดหนึ่งคนที่เข้ามาอยู่ในนั้นเนี่ยคือทุกคน happy ที่จะฟังเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับฟังเพราะฉะนั้น โอ เอ คนที่อยู่ใน official account ตอนนี้ก็คือคนที่ matter กับคุณแน่นอน หรืออย่างน้อยถ้าเขายังไม่เคยซื้อเขาก็มีใจให้คุณละเขาถึงเข้ามาอยู่ใน official account
สนใจครับ
นะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็น official account หรือเป็น Line Ad อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ scale ของธุรกิจคุณละ ธุรกิจคุณอาจจะบอกมีลูกค้าอยู่แค่เพียงพันคนสองพันคน หรือ even น้อยกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้ tool ที่มันเล็กลงก็คือตัว Line Ad แต่ถ้าแบบว่ามีลูกค้าอย่างลูกค้าหลักๆ ใหญ่ๆของ official account เราเนี่ย ผมพูดถึงมือถือบางเจ้าแล้วกัน
ครับ
ถ้าพูดถึงเจ้าไม่พูดสองสามเจ้าเดี๋ยวเขาจะว่าผม
แต่เราเป็นสปอนเซอร์ทุกเจ้าครับเราพูดได้ทั้งสามเจ้า
เจ้านะครับก็เจ้า top top ก็ เฉพาะอยู่กับเราอย่างเดียวนะครับ ทั้งนั้นก็มีวิธีการสื่อสารของเขาโดยไม่มี cost นะครับเขามาอยู่กับเราเนี่ย สามสิบสองล้าน
ขอขอที่
สามสิบสองล้าน
สามสิบสองล้าน
ที่อยู่บน Official Account
โอ้โห
ทีนี้โอเคธุรกิจในห้องนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นสามสิบสองล้านก็ตามเนี่ย
ครับ
แต่เรานึกง่ายๆว่าทุกๆวันคุณต้อง เอส เอ็ม เอส คุยกับคน บางคนเนี่ยพอเริ่มมีไลน์ปั๊บก็สนุกอย่างทุกแม่ค้าแถวจตุจักรบอกเอ้ยอยากรู้อะไรโทรมาไอ้ตอนแรกคือโทรมา เอส เอ็ม เอส มาใช่ไหมตอนนี้คือไลน์มาก็ได้ ก็สนุกดีครับผมว่ามันก็คล่องเพราะค่าใช้จ่ายไม่มีแต่ประเด็นคือมันเสียเวลาตอบ เสื้อสีฟ้ามีไหมไซส์
อืม
เอ็กซ์ แอล ก็จะตอบมีค่ะอยากได้วันนั้นไปคนมาแล้วเสื้อสีเขียวล่ะมีค่ะเสื้อสีเหลืองล่ะกลับมาเสื้อสีฟ้าแล้ว ทีนี้ขอเสื้อสีฟ้าที่เพิ่งตอบไปเมื่อสองนาทีที่แล้วมันอยู่มันต้อง scroll กลับขึ้นไป ก็ต้องไปทำเองเขียนใหม่ไปก็คือเริ่มนึกแล้ว
อืม
เอ๊ะฉันทำยังไงดีทีนี้ tool ที่ผมพูดเมื่อกี้ official account หรือ line ad เนี่ย มันก็มี tool สองตัวที่มันมันเป็น auto answer
ครับ
เสื้อสีฟ้ามาปั๊บมันส่งตอบเลย พอคนเขียนเสื้อสีฟ้าเสื้อยืดคอปกเราก็ตั้งโปรแกรมแล้วตอบเพราะฉะนั้น ในมุมมองของเราเรามองว่าที่เราคิดเพื่อ เอส เอ็ม อี หรือพวกลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเป็นแค่ channel แล้วคุณอยากจะพูดอะไรคุณก็พูด เราคิดว่าพูดยังไงเมื่อคำถามมันซ้ำ เราก็ทีเดียวเลย อย่างกระทั่ง เอาง่ายๆครับอย่างคุยคุยอยู่เนี่ยทีมฟุตบอลทีมชาติไทยคุยกับเรา
อืม
เอาแค่ว่าคนอยากรู้ว่าสิบเอ็ดตัวแรกใครลงเนี่ยใครจะมานั่งเขียน
อืม
ถูกไหมกวินบินได้รู้จักไหมฮะกวินบินได้คนนู้นคนนี้แล้วเราก็คุยกับเขาเราบอกว่าพี่ไม่ต้องเลยครับ พอเขาเขียนสิบเอ็ดตัวแรกคุณก็ยิงโครมลงไปสิบเอ็ดตัวแรกเป็นแบบนี้
อืม
เกิดพวกติ่งทีมชาติบอกแล้วใส่เสื้อสีอะไรคือคำถามพวกนี้ที่ในธุรกิจของคุณคุณรู้เนี่ยเราก็จะมีการตอบ เผื่อไว้อันนี้คือเป็นหนึ่งในบาง tool ที่เราจะมีให้
ครับ
เพราะการสื่อสารของเราแม้กระทั่งว่าอยู่บนอยู่บน โอ เอ แล้ว Official Account แล้วเนี่ยการส่งในการโปรโมตต่างๆเนี่ย เราก็มองถึงใช้ creativity ทำยังไงถึงจะมองและน่าสนใจ ถ้าเป็นแบบ เอส เอ็ม เอส text ธรรมดาที่ยังหลายเจ้าก็ยังใช้กันอยู่นะครับว่า
ครับ
มาที่ห้างนี้นะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขียนยาวมากเขียนจนไม่มีอารมณ์อยากซื้อของเลย
เออ
เพราะมันไม่เห็นภาพเลยต่อให้เป็นสินค้าแฟชั่น top brand แต่ text จนแบบ ไม่ได้แต่ขณะที่ทาง
ครับ
ไลน์ เนี่ย แฟชั่นแบรนด์บางครั้งเนี่ยเขาก็เราก็สามารถ create เป็นเป็นแบนเนอร์ที่มีสีสัน
rich message
พวกนี้นะครับผมพยายามจะเลี่ยงคำพวกนี้เพราะเดี๋ยวคนจะงง
อ่า อ๋อครับ
ปัญหาที่เวลาทางผมเวลาสื่อสารกับคนคือว่าเราเรามีศัพท์ของเราอย่างเงี้ยครับแล้วผมเชื่อว่าสองท่านก็คงมีแล้วพูดไปพวกคนฟังก็จะแบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มีศัพท์
ชื่อมันคืออะไร
อ่า
แต่ถ้าเราพยายามจะลบชื่อก่อนแล้วพูดอธิบายว่ามีวิธีการนะเป็นรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเสียงอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็มีส่งเพราะฉะนั้นเวลามันขึ้นมาหาเราเนี่ยอย่างแรกเราเป็นคอน
ส่งเป็นรูปหรือส่งเป็นภาพ
sumer ถ้าสมมติแบรนด์เสื้อผ้า X ขึ้นมาหาเรานั่นแปลว่าเขาตั้งใจถึงเรา Tool ของเราบางตัวมัน advance ถึงขั้นว่า ส่งหาสองท่านนี้สมมติสองท่านนี้เป็น member ของ โอ เอ แล้วกันขอโทษนะฮะยืมเล่นสองท่านนี้แต่แบบเป็นของผู้หญิงนะ แล้วทำไมผมต้องรับอ่ะ ในในเมื่อผมชอบสินค้าแบรนด์เดียวกันนะแต่ออกมาเป็นของผู้หญิง นะครับทาง Line Tools ก็จะส่งไปที่ผู้หญิง ไม่ต้องส่งหาผม อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือ tools หนึ่งที่ความหลากหลาย detail ของมันเนี่ยมัน cater ให้ลึกไปเรื่อยๆ ตามความต้องการ
อืม
นะครับยิ่งถ้าเรารู้ track มากขึ้นนะครับเราก็จะสามารถ even รู้ว่าสมมุติว่า ท่านนี้เกิดเนี่ยแปลกใจเหมือนกันสี่คนนี้กางเกงยีนหมดเลย นะฮะก็ไม่รู้นัดกันยังไงนะ
เราขายเกงยีน
เราก็จะพูดแบบว่า <laughs> กางเกงยีนก็คือแบบเป็นกางเกงยีนเราพูดสมมติทั้งสี่คนเราก็พูดกางเกงยีนสีน้ำเงินนะไม่ใช่กางเกงยีนสีดำก็จะเจอสี่คนนี้ทันทีเพราะฉะนั้นการ cater ลงไปลักษณะที่เหมาะกับการใช้มือถือพวกนี้ครับ tools ของเรานี่มันจะลงไปลึก ได้ถึงขนาดนั้น
อืม
อันนี้คือหลักการทีนี้เลือกระหว่าง official account ก็คือว่าถ้าฐานลูกค้าคุณใหญ่มาก แล้วคุณมีเรื่องราวจะสื่อสารมาก นะครับกับฐานลูกค้าคุณไม่เยอะ นะครับคุณก็อาจจะใช้ tool ที่แตกต่าง
ครับ ก็ให้เห็นภาพชัดๆก็คือ คุณแดนแนะนำว่ามี ไลน์ แอดธุรกิจทุกขนาดแล้วกัน solopreneur คือทั้งธุรกิจมีคนเดียวก็ใช้ได้นะครับ ไลน์ แอดมีผมผมโฆษณาให้ทางอ้อมเลย ไลน์ แอดเริ่มต้นใช้แบบฟรีๆนะครับแล้วพอฐานเราเยอะขึ้นหน่อยเราก็เสียเงิน ซึ่งน้อยมากเทียบกับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ขนาดโอเปอเรเตอร์เจ้าใหญ่เขาส่งฟรีๆไม่ใช้เขายังมาส่งผ่าน ไลน์ เลยนะครับเพราะว่า ไลน์ แอดเนี่ยมันสามารถสื่อสารได้ทั้งที่เป็นข้อความและรูปภาพนะครับแต่ถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ระดับมหาชนแล้วเนี่ยคุณก็ทำ ไลน์ Official Account ไปเลยนะครับซึ่งมันก็มีสติ๊กเกอร์นะ
เรา ใช่ล่าสุดนี่ถึงถ่ายทอดสดนะครับ
ถ่ายทอดสดแล้ว
ถ่ายทอดสดเข้าไปใน Official Account สมมติว่าคุณมีฐานลูกค้าสมมติคุณขายตรงสมมติคุณขายตรง แล้วคุณก็จะมีงานราตรีประดับดาวระหว่างอะไรนะโกไดมอนด์อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหมด แล้วคนมางานได้ สองพัน คนรถ sport car จอดได้ตรงนี้ทีนี้คนอีกแสนคนที่ไม่ได้มาทำยังไง คุณก็ไลฟ์ผ่านเอง
โอ้
นั้นคนก็สามารถเห็นเลยคุณอาจจะแต่งตัวสวยงามอยู่บ้านก็ได้นะ
ครึ่งตัวครึ่งตัว
อะไรอย่างนั้นแล้วก็แล้วก็ participate ในอีเวนต์เพราะฉะนั้นเนี่ย tool ของเรามันลึกลงไปถึงขั้นถึงขั้นนี้เลย
ถ่ายทอดสดคือ ไลน์ Official Account ใช่ไหมครับ
ในบน Line Official Account
บน ไลน์ Official Account
ส่วนส่วนถ่ายทอดสดบน Line ที วี ซึ่งเพิ่งจบโปรเจกต์ไป Seven Days Seven Live ที่สนุกสนานระหว่างเมสซี่เจกับ น้องเมย์เมสซี่เจ
ครับ
ถูกสาว เอฟ เอ็ม จีบอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นเป็นเป็นอีกแอปหนึ่งไลน์ที
อีก product หนึ่ง
วี ครับ
พูดเรื่องถ่ายทอดสดแล้วจะไม่พูดถึง Facebook Live ก็คงไม่ได้นะต้องให้ทาง Facebook แนะนำเลยนะครับ Facebook นี้เพิ่งเมื่อวานนี้เพิ่งแถลงข่าว อีกฟังก์ชันหนึ่งล่าสุดนะครับคุณจีนแนะนำได้เต็มที่เลย
ค่ะก็พอคุยกันถึงเรื่องของฟังก์ชันและฟีเจอร์นี่
ครับ
เวลาคำถามแบบนี้มาทีไรจึงหนักใจทุกครั้งค่ะ
ยาวเลย
เพราะว่าเราอย่างที่คุณแดนบอกเนี่ยเรามีเวลากันถึงกี่โมงค่ะ
เอาแบบเอาแบบไฮไลท์เด็ดๆล่าสุดนี้เลยครับ
เอาไฮไลท์เด็ดๆก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเช็คเช็คเรตติ้งก่อน ในในห้องนี้ค่ะต้องต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าสมัยก่อนเนาะเวลาเราไปโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมคะแล้วเราไปถามเด็กๆว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ เขาก็จะตอบว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นนักบิน
คนดี
อยากเป็นคุณครูนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวนี้เขาตอบอะไรรู้ไหมคะ
ตำรวจครับ
อยากเป็นแม่ค้าเฟซ ต้องขอบคุณคุณปูนิ่มนะคะเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นความใฝ่ฝันของเด็กๆเลย
เริ่ม เริ่มเริ่มมีเด็กๆที่ตอบนะคะโตขึ้นอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ อยากเป็นแม่ค้าเฟซนะคะก็ในขอเช็คเรตติ้งนิดนึงนะคะในห้องนี้มีใครที่ค้าขายออนออนไลน์หมายถึงว่าค้าขายบน Facebook ไหมคะ
นึกว่าใครอยากเป็นแม่ค้าเฟส
สัดส่วนประมาณเท่าไหร่ วันนี้ audience ค่อนข้าง mix mix ปนปนยกบ้างไม่ยกบ้าง ก็ตีเอาประมาณอ่าสักหนึ่งในสามอ่าหนึ่งในสามหนึ่งในสี่ของห้องที่เหลือก็อ่าก็จะเป็นนักการตลาดนะคะเข้าใจว่าจะเป็นอ่ากลุ่มนักการตลาดที่สร้างแบรนด์ทำแบรนด์อะไรต่างๆก็จริงก็เลยจะขอเล่าให้ฟังสองฟังก์ชันละกันค่ะฟังก์ชันหนึ่งสำหรับแม่ค้า อีกฟังก์ชันหนึ่งสำหรับนักการตลาดนะคะก็อาจจะเริ่มจาก ตัวสำหรับค้าขายออนไลน์ก่อนนะทุกคนเข้าใจง่ายเผื่อใครวันนี้ยังไม่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ลองพิจารณากันดูนะคะก็ทาง Facebook เพิ่งเพิ่งประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะก็คือเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการพูดถึงฟังก์ชันตัวหนึ่งชื่อว่า Facebook Shop นะคะหรือว่าร้านค้าที่อยู่บน Facebook นะคะก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าคนไทยฟังก็อาจจะบางทีอาจจะเฉยๆมัน มันแปลกตรงไหนนะเราก็ค้าขายบน Facebook กันมา ตั้งหลายปีแล้วตั้งหลายปีแล้วเออแต่มันแปลกไหนต้องบอกว่าสำหรับเราอ่ะอาจจะยังไม่รู้สึกแปลกมาก
ตั้งหลายนานแล้ว
แต่สำหรับต้องบอกว่าสำหรับชาวโลกแล้วเนี่ยอย่างที่คุณแดนบอกนะ ฝรั่งนี่เขาไม่เข้าใจนะคะว่าเราค้าขายกันยังไงประเทศเราเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยทางต้นปีทาง PricewaterhouseCoopers นะคะได้ทำได้ publish สำรวจ ผลสำรวจตัวหนึ่งขึ้นมาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแชมป์นะคะของการ ช้อปปิ้งผ่านโซเชียลมีเดียเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
อันดับหนึ่งของโลก
อันดับหนึ่งของโลกนะคะคนไทยถ้าตั้งใจแล้วยังไงนะคะ เราไม่ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
ไม่แพ้ชาติใดในโลกเรื่อง online shopping ก็เช่นกันนะคะเราไม่แพ้ชาติใดในโลกที่บอกว่าจินมีโอกาสได้อยู่ ได้เห็นได้เห็น progress ตรงนี้มาหลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ Facebook จนกระทั่งเข้าไปอยู่ใน Facebook เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนแรกๆเราก็มองไปรอบๆจินทำงานที่ที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อนจินก็จะอยู่จากต่างประเทศต่างๆของเอเชียแปซิฟิกฮ่องกงมั่งไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรไม่มีใครเขาค้าขายแบบเราเลย ทุกคนก็มาถึงพาคนไปเว็บไซต์ไปเว็บไซต์ปุ๊บหยิบหยิบใส่
อืม
shopping cart หยิบใส่ shopping cart เสร็จก็ไปเช็คเอาท์แล้วก็ชำระเงินด้วยบัตรเครดิตใช่ไหมคะ ประเทศเรามันคุยกันวะ ประเทศเราไม่มีอะไรพวกนั้นเลยว่ะเราเป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือเปล่า ตอนแรกๆเข้าไปเราก็น้อยเนื้อต่ำ
คุณผู้ชมครับ สูตรสำเร็จในการค้าขายบน Facebook นั้นนะครับ จะต้องทำอย่างไรนะครับ จะต้องมาติดตามต่อในตอนที่สามแล้วนะครับ เพราะเวลาหมดลงแล้วครับ ผมต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ